สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้บุ๋มจะพาพี่น้องมาเปลี่ยนอัน เปลี่ยน เปลี่ยนกระถางค่ะ มันจะเอาไปใส่ในกระถางแล้ว ถ้าสิถอนถิ่มมันก็เสียดายเนาะพี่น้อง สองต้นนี่แหมค่ะ เพราะว่า เนี่ย เป็นบักพริกหัวเรือค่ะนี่ เพราะว่าเขาให้ดอกมาแหมค่ะ เบิ่งแหน่ กระสอบ รูแตกท้องแตกท้องปุ้งเบิดละค่ะพี่น้อง บัดนี้บุ๋มจะ อ่า เอาไปย้ายลงในกระถาง เราจะเอาไปวางไว้ตรงที่มีแดด แดดจ้าเนาะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันหน้าหนาวเนาะพี่น้อง เบิ่งแหน่ลมว่อยๆอยู่ค่ะ ลมหนาว หน้าหนาวค่ะ เอาเขาไปไว้ตรงที่มีแดดจัดๆเนาะ เนี่ย แล้วจะบำรุงเอาอีก เอาอีกรอบนึงค่ะ บำรุงให้มันทันก่อนที่หน้าฝนจะเข้ามาเนาะ ทั้งฝนทั้งหนาวเนาะค่ะพี่น้อง เว้าแล้วเดี๋ยวบุ๋มไปเตรียมดินก่อนค่ะ ก็บ่ได้เตรียมหยังหลายค่ะ เป็นดินเก่าในกระถางนั่นล่ะ เดี๋ยวบุ๋มไปยกเอาก่อน ก็สิบ่ได้ยกดอกลากมาเอา ปวดหลังค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปแป๊บนึงเด้อค่ะ นี่เนาะค่ะ เป็นดินเก่า ดินเก่าจากบุ๋มปลูกบักพริกนั่นล่ะค่ะ ก็ถอนต้นบักพริกที่มันเฒ่ามันแก่ออกแล้วเนาะค่ะ ถอนทิ่มเบิดค่ะ วันนี้บุ๋มจะมาเอาบักพริกต้นนี้ เอาพริกต้นนี้ไปบำรุงเอาอีกจักรอบก่อนค่ะ เบิ่งในดอกของเขานี่ ดอกของเขาแตกมาใหม่ค่ะ พี่น้อง หน้าหนาวแล้วเด้ค่ะนี่ นี่ดินของเฮา ดินบุ๋มก็บ่ได้ผสมหยังเลยค่ะ เป็นดินเก่านี่ล่ะ เดี๋ยวค่อยมารดน้ำหมักน้ำมันให้ฮอร์โมนเอาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวบุ๋มจะย้ายลงกระถาง เฮ็ดง่ายๆค่ะ สิสิย้ายจั่งใดล่ะบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการย้ายของบุ๋ม เฮ็ดจั่งใดน้อ นี่ล่ะ มือก็เปื้อนน่ะ สิกดสต็อปจั่งใดบัดนี้ บุ๋มสิยกขึ้นจั่งใดล่ะพี่น้องบัดนี้ อืม ถุงก็แตก อืม เฮ็ดจั่งใดน้อบัดนี้เนาะ อดสาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เห็นบ่กิ่งนี่มันหักบุ๋มเลยมาผูกเสือกไว้ กิ่งมันหัก มันดกคักโพดค่ะ เก็บไปหลายรอบแล้วเด้นี่ สองสามรอบผลต้นนี่นะ วันนี้เสียดายค่ะ ถ้าแม่นบ่ออกดอกในบุ๋มถอนถิ่มแล้วเด้นี่ค่ะ นี่เห็นบ่ ภาพมันอาจจะมืดแน่เนาะค่ะเนาะ โอ้ย บุ๋มสิเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง แป๊บหนึ่งเด้อค่ะ ใส่ความพยายามสูงอยู่เด้ <laughs> โอ้ย ผมยกบ่ได้พี่น้องปวดหลัง เฮ็ดจั่งใดล่ะ แป๊บหนึ่งเด้อค่ะ ยกบ่ได้ก็มายกมันแล้ว ฉีกถุงเลยค่ะ อื้อ ดินเปื้อนพื้นก็จั่งอั่น อันนี้เอา คือว่าถุงมันเบิดสภาพแล้วแหมพี่น้อง ดินมันก็อันนี้เนาะ ดินมันก็ทะลักออก ต้นน้อยน้อยนี่ก็ถอนถิ้มโลดเนาะ นานได้กินเนาะ อื้อ อื้อ ต้นใดนานได้กินบ่ถูกตากรรมการก็ถอนถิ้มโลด มีหน่วยน้อยน้อยอยู่ค่ะนี่ ช่างมันเถาะ เนี่ย ผมบ่ยกไปทั้งถุงเดะ ผมสิ เฮ็ดจั่งซี้ เฮ็ดจั่งซี้เอา ทนเบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มีความพิถีพิถันอยู่เดะ เบิ่งแหน่ขี้ดินแตกออกเบิดแล้วค่ะ เบิ่งเอาโลด เนี่ยบักพริก บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี บ่ได้ใส่อิหยัง ดินก็ดินเป็นดินเก่า หมุนเวียนกันไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปลูกพืชหมุนเวียนตามฤดูค่ะ โอ๊ย ใส่ละราก รากของเขา อืม รากดิ่งลงลึก ก็บ่ พี่น้อง พี่น้อง ไปแบบนี้เลยค่ะ อื้อ แบบนี้เลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ ผมแพนกล้องไปก่อน นี่ ยับเข้ามา ยับเข้ามา เอากล้องไปอีกก่อน หาตั้งกล้อง เออ อุลุงอังลัง นี่ล่ะค่ะ เฮ็ดเวียก เฮ็ดเวียก เฮ็ดวิดีโอมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องค่ะ มันแล้วบ่เป็นตุเป็นตะ บัดนี้เอาดินเก่าใส่นี่ ดินในถุงนี่ นี่แล้ว จั่งซี้แล้ว มันอาจจะต่ำ โอ้ย อื้อ มันไข่มันก็บ่อยู่ซื่อซื่อเนาะ หาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ แฮ่งนั่งแฮ่งวินเด้อค่ะพี่น้อง มันเป็นโรคก็บ่จัก อยู่ซื่อซื่อบ่ได้ เป็นโรคอยู่ซื่อซื่อบ่เป็นเดะพี่น้องค่ะ คันนั่งน่ะวินโลด เมื่อคืนนี่ว่าแม่นสิตายนอน มันสิได้ยกขึ้นอีก อื้อ เอาไว้พอมันอั่นเบิดหนาวนี่แหมค่ะ เพราะมัน อื้อ รอ สิบำรุงเอาอีกจักรอบก่อน นะว่าสิบ่ยกก็เลยสิได้ยกมันนานแล้วนานทั่วเฮ็ดอิหยังก็ อื้อ จ่มไปนำเฮ็ดไปพร้อมมันจั่งแล้วไว อืม เดี๋ยวสต็อปไปก่อน เนี่ยพี่น้องค่ะ <laughs> เจอสิแล้วสิตัว โอ้ย นี่ล่ะ อื้อ ดีกว่าอยู่ซื่อๆอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย อยู่ซื่อๆหลายมันก็สิเป็นง่อยเนาะค่ะ นี่ล่ะคน ลำบากหลายก็มักสบาย พอมาสบายหลายก็ อยู่ซื่อๆบ่เป็นสบายหลายมันก็สิเป็นง่อยเนาะพี่น้องเนาะ สิเป็นง่อยเด้อค่ะ สบายหลาย บุ๋มอิ่มละค่ะ ความสบายของบุ๋ม บุ๋มมักอยู่จั่งซี้ล่ะ อื้อ นอกนั้นก็ให้มันเป็นกำไรชีวิตไปเนาะค่ะพี่น้อง อยู่แบบนี้แหละ อยู่แบบพอเพียง อยู่แบบสมถะ หักดิบค่ะ หักดิบสำหรับคนมักช้อปปิ้งเด้อพี่น้อง ช้อปปิ้งก็เสียเงินถิ่มซื่อๆเนาะ มีความสุขอยู่แล้ว ความสุขระยะสั้นเนาะค่ะ กลับมาบ้านก็มาปลูกผักนี่ล่ะความสุข ที่ยั่งยืนของเราโดยแท้ โดยแท้จริง อือ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ดินมันชื้นอยู่ค่ะ บุ๋มสิบ่รดน้ำ บุ๋มสิเอาไปตากแดด เพราะว่าอีกสองสามมื้อมานี่ฝนก็เทลงมาล่ะ บักพริกมันแฮ่งบ่มัก บ่มักฝนเนาะค่ะ เดี๋ยวรากมันจะเน่าเนาะ ใบมันจะร่วง อีกอย่างอากาศหนาวมานี่ เดี๋ยวค่อยมารดน้ำบำรุงแบบ สองสามมื้อรดน้ำเทื่อนึงค่ะ เพราะว่าเข้าหน้าฝนเข้าหน้าหนาวแล้ว หมอกลงแหน่ อิหยังลงแหน่จั่งซี้ เดี๋ยวละ บัดนี้บุ๋มก็สิเอาไม้ค้ำให้เขาก่อนจักคราว ต้นเขาจั่งต้านลมได้ เพราะว่าลมมันมาแรงซะเหลือเกิน เป็นอันเสร็จแล้วเรียบร้อยพี่น้อง นี่แหละปลูกพริกฉบับของบุ๋ม สิถิ่มก็เสียดายเนาะค่ะ เบิ่งแน่นี่ เดี๋ยวบุ๋มถอด กล้องออกก่อน อื้อ อื้อ อย่าหลุยลงออกมือเด้อ ภาพมันมืดบ่ค่ะ ภาพมืดบ่ ต่อไป กระถางนั้นสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ สิบ่ได้เอาโตซอยบ่ กระสอบนี่แหม โอ้ย อื้อ นั่งก่อนค่ะ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ บัดนี้ก็สิรอ รอผู้ซอยเลิกโรงเรียนมาก่อน สิให้ผู้ซอยพาอั่น ยกไปไว้ทางแดดจ้าจ้าพู้น กระสอบนี่บุ๋มก็สิค่อยค่อยเฮ็ดค่ะ เดี๋ยวไปลากกระถางมาอีกก่อน เดี๋ยวเอาบักหุ่งพู้น กระถางเขียวๆทางพู้น สิเอาบักหุ่งไปปลูกในแปลงทางพู้น แล้วก็สิเอา กระถางมาเปลี่ยนให้ เมื่อยเลยเห็นบ่พี่น้อง พอได้เผาผลาญไขมันเนาะค่ะ <laughs> มื้อละนิดมื้อละหน่อยไปเนาะ เออ เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ บ่เฮ็ดเวียกมันก็นอนบ่หลับเดะค่ะพี่น้องค่ะ สิอยู่แต่บ้านซื่อซื่อ ก็บ่ได้เนาะค่ะ สร้างภูมิคุ้มกันเนาะ ได้ออกกำลังกายขยับเขยื้อนร่างกาย พู้นล่ะบุ๋มก็สิไปแล้วบัดนี้ เสร็จแล้วเวียกมื้อนี้ยังบ่เสร็จดอกค่ะ เดี๋ยวสิไปปลูกผักต่อ เฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ปลูกผัก ปลูกสิปลูกผักหยังเดี๋ยวค่อยมาติดตามรับชมกันเนาะค่ะ ว่าบุ๋มจะปลูกผักหยังในคลิปต่อไปเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกผู้ เห็นบ่เก้าอี้หม้องบุ๋มนอน นอนก็นอนในสวนเด้ค่ะพี่น้อง นอนพักผ่อน นอนพักผ่อนเบิ่งคลิปเบิ่งหยังไปเนาะค่ะ <laughs> ไปกันเด้อค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ